สอง
นี่พี่น้องเข้ามาหอดโรงแรมแล้วโรงแรมกรีน กรีนสองโรงแรมกรีนกรีนทูปาร์คกรีนปาร์คทู
กินปาร์ค แต่
ฮะ
มันมีแต่
เบื้องนี่ มานั่งกินเขาวในโรงแรมพี่น้องเบิ่งเด้อมาเบิ่งแนวกินมาก่อนในโรงแรมเบิ่ง แนวกินไม่อย่างนี้ ต้มอึ่ง
โอ
กินเขาวในโรงแรม้ แจ่วบอง ปิ้งไก่ลวกผักลวกข่าโรงแรม
โอ้นี่กลางโรงแรมเลยนะ
กลางโรงแรมเลยเบิ่งเด้อ
นี่เขา
โอ้แล้วเพิ่นแล้ว
เบิ่งบรรยากาศโรงแรม
โอ้ เอาต้มอึ่งมานั่งกิน
ป้ามาให้ครับจากสารคาม้นี่แหละครับ
โอ
คนหลายคนหลาย
โอ้
ไก่บ้าน อันนี้ไก่บ้านเห็นบ่ อันนี้อึ่งบ้านข้าวเหนียวบ้าน
เบิ่งอึ่งนะ
อึ่งโอ้เด็ดตะไคร้เบิ่งนี่พี่น้อง
โอ้ อืม
รับแล้ว
ต้มไก่ใส่ซ่าหิวข้าวเพิ่นมื้อ
โอ้พี่กินต้มอึ่ง ยายกินอึ่งบ่
ยายบ่กินยายบ่กินยายบ่กินพวกเดียวกัน
โอ้นี่เมื่อกี้ป้าของพี่นะครับผม
อู้ดอกกระเจียวเบิ่งนะพี่น้อง
เอาผักเอาต้มอึ่งมาให้ครับ
ดอกกระเจียวอันนี้เจียว เด้อพี่น้องมาเด้อ เขาย่อง
นะ
มึงได้ไหมไปงานลาบโลก
ตอนเย็นนี้เรารอไปงานลาบโลก
บ่แม่นเอาโลกมัน หั่นหั่นสับสับสับแล้วมาลาบเด้อ
งานลาบของโลก
แม่น
อันนี้เราอยู่จังหวัดอะไรนะยาย
อยู่จังหวัดมหาสารคาม
นี่มหาสารคาม
สารคามงานลาบโลก
งานลาบโลกเนาะ
ครั้งแรกของโลก
ครั้งแรกของโลก
อ๋อเป็นครั้งแรกของโลก
งาน
และจัดที่ประเทศไทยที่เดียวได้มั้งใช่ไหม
อืม
ที่แรกครั้งแรก
ใช่
ก็เลยว่างานลาบโลก
ว่า จัดได้ดีอยู่
ถือว่าเรตติ้งดีมาก
งานใหญ่นะครับถ้าใครอยากมาดูก็ได้เลยมีงานมีถึงวันที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้
22 ถึง 28
22 ถึง 28
เอาไก่
เดือนนี้นะครับผมใครตามมานะครับ
จะร้อยมา
ที่หอนาฬิกาเลยครับ กลางเมืองมหาสารคาม
งาน
นี่ต้มอึ่ง
ดูพี่กินต้มอึ่ง
ข้าวเหนียวเนี่ย ข้าวเหนียวมาใส่
เปล่า
เวลาเราออกทริปกันแต่ละทีก็กินบ้านๆอย่างนี้แหละ
นี่ ที่นั่นมา
อืม
ขอบคุณ
นั่งเลยนั่งเลย
คุณป้านะครับผมเอามาฝาก
อ๋อ หากินเป็นก่อน
ว้ามีไก่ด้วย
ของแซ่บมัน
โอ้นี่มาครับครบแก๊งนะครับผมจานโชคจานออส
ครับ
นี่ครับคุณพี่ โชเฟอร์
ถูกเวอร์
ร่วนเลยนะ หากินไม่ได้
คุณณัฐพงศ์ดำเนินรายการ
เดี๋ยวผมดำเนินรายการอยู่ครับ
อะไร เก่าด้วยอร่อยมาก
อร่อยมีดอกอะไรมั่งยาย
อันนี้ดอกแคอ่อน
อืม
อันนี้ข่าอ่อน
อืม
อันนี้กระเจียวอ่อน
อ่า
อันนี้ตองอ่อน
อ่า
อันนี้เขือพวงอ่อน
อ่า
อันนี้ไก่อ่อน
อืม
พาชมบรรยากาศโรงแรม
ไอ้นี่อ่ะ ปัญญาอ่อน
<laughs> แมนมาละโจ
ไม่ได้บ้าเลยแบบ
<laughs> โรงแรมเขาสไตล์หรูมากนะครับ นี่มีออยด้วย อะไรเหรอลิฟฮะ
โอ้ย
ลิฟกับออยไงรุ่นผมจะเกิดทันอยู่
ไม่กินก็ไม่นัดไม่กินครับ
ครับ
ไม่คิดจะหิวเขาเลยนะ
โรงแรมกิน
ก็จะหิวเขา
นี่เขามี
กินอะไร
คุณผู้ชม
กินอะไรนะเก็บมาเลย ไปกินด้วยเลยกินด้วยกัน
ของสะสมของโรงแรม
ไป
โรงแรมวิวสวยมาก
เตรียมผมมากินบ้านได้ไปดิกินแหนมกินได้
บอกเลยและสะอาดสะอาดด้วยนะครับ โอ้โห
พอแล้วไม่รู้ไปหรือเปล่า ไอ้
งานศิลปะของไทยของต่างประเทศ
ปลาเป็นเขาเราเป็น
ของภาคอื่นก็มีนะครับ
เป็นจุดจริงน้อยๆ
แต่ เราก็นั่งกินกันตรงนี้
มันบาแมนบ่
แม่นด้วยเหรอ
มาเป็นบ่ บากาแล้วเป็นหวานๆเปียก
อาโจลองให้สาระหรืออะไรกับท่านผู้ชมหน่อยโจ สักหน่อย
ก็นี่แหละเป็นการกิน ของกองละครเราง่าย
กองละคร
ๆของกอง
กองถ่าย
ของกองไทยห้องง่ายๆพี่น้อง นั่นแหละพอข้างทางก็จอดกินข้างทางเคยกินข้างทางแล้วรอบนึง
ทำไม
เสียวรถ ก็เลยกินข้างทาง
นี่กินกันแบบบ้านๆ
สถานที่แต่ละที่เราก็จะมีเบื้องหลังให้ดูนะ
ไม่ปกติเรากินแบบบ้านๆอันนี้กินแบบโรงแรม
จะเอาไก่บ้านนี่แหละมากินในโรงแรม
เปียกเลย
ขอแรงพี่น้อง
เดี๋ยวรอบดึก รอบดึกเข้าไปกินของแซ่บกันนี้
เดี๋ยวค่อยไปกินของแซ่บในงาน
ว้าว
ใครอยากมาดูของแซ่บ ที่เป็นเกี่ยวกับลาบก้อย
เขาไปเบิ้งเลยในเพจ
ในเพจเลยนะมหกรรมลาบโลก โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ ทำไง
มาแล้วมา
ดอกแค่นะ โอ้ยายกินตาแทบ
อร่อย
นี่คือเบื้องหลังหลังครัว
กินที่พี่น้อง
เราเสียไปยังหรอกถึงต้มไก่เซ่ซ่าเมื่อตอนเช้า รีบตึงออกหยังวะ เราขอถุงขยะหน่อย
ปาดอึ่งโอ้ดู
นี่ดิ ตรงนี้
โอ้
ไข่เอื้อง
อะไรไข่
แบบ
อ๋อ
ไข่อึ่ง
ไข่อึ่ง ปากกินอึ่งไหมครับ ไม่กิน
แต่ที่บ้านเลี้ยงเยอะไม่กิน
อ๋อ เดี๋ยวจะจอปิดนะ
นั่นแหละพี่น้องนี่ก็เป็น คลิปกินข้าวห้องในโรงแรม เบื้องหลังเป็นเบื้องหลังเนาะมื้อแลงก็สิมีอีกมื้อแลงเราก็สิไปเก็บเบื้องหลังอีก ในงานลาบโลกพี่น้องฝากพี่น้องเบิ่งเลยเด้อ นั่นแหละเขาไปอยากเบิ่งเบื้องหลังของสะแตกแดกตับกับเขา เบิ่งช่องคนหลังครัวของยายก็ได้จ้ะ ผมเนี่ยกำลังแซ่บมันสิเคือก
เคิร์กแปลว่าอะไร
ขาดช่วงบ่
ขาดช่วง
ขาดช่วงอ๋อ โอเคโอเค
แม่นบ่